Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
สวัสดีครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับก็วันนี้เนาะเราอยู่ในเกม Summoners War Chronicles นะครับก็วันนี้จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่หรือ dungeon ใหม่เนาะนะครับเอาจริงก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเออแดนใหม่อะแดนใหม่เขาเรียกว่าแดนฮีโร่เนาะนะครับ <laughs> นะครับก็คือเหมือนเหมือนเราเคยเล่นใครเคยเล่นผ่านในเรื่องไปแล้วนะแต่ละ map แต่ละโซนอ่ะเขาจะมีอีกมิตินึงเหมือนเป็นเหมือนโลกคู่ขนานซึ่งมีมอนแล้วก็บอสโหดกว่าเดิมใน map ด้วยเนาะนะครับซึ่งกิจกรรมเนี้ยบอกเลยว่าแจกของเยอะมากๆนะครับเออก่อนที่ไปรับฟังรายละเอียดนะครับผมขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ขอฝากผู้ใหญ่ใจดีครับไปฮะไปไปสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเติมเกมนะฮะแล้วอยากได้ส่วนลดนะครับนี่เลยนะครับ YADA Game Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆเนาะหรือแพ็คต่างๆในเกมนะฮะรวมๆแล้วถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะลองทักไปสอบถามได้ที่ YADA Game Center ได้เลยนะฮะแล้วก็บอกด้วยนะครับว่ามาจาก RLeng GiMiNG นะครับโอเคนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับก็แดนฮีโร่อย่างที่ไปเข้าไปเนาะมันเป็นเหมือนแบบใหม่เนาะแล้วก็มี quest มีบอสใหม่นะครับซึ่งในการจะลงแดนฮีโร่ได้เนี่ยนะครับเนี่ยก่อนที่จะมีเนี่ยสัญลักษณ์สีม่วงๆขึ้นมาให้เราเข้ามาในแดนนี้ได้นะหรือว่า map นี้ได้นะเราต้องไปทำ quest นะครับตัวนี้นิดนึงนะครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับเนี่ย quest สำรวจพื้นที่นะนะก็เลือกมาที่คาร์ดรันครับอ่ะนะครับคาร์ดรันนะนะครับหรือเมืองลอยฟ้าเนี่ยแล้วก็เลือกมาล่างสุดเลยนะครับอ่าไม่รู้ว่าถ้าอนาคตอัปเดตอาจจะไม่ได้ล่างสุดนะแต่ชื่อ quest ว่าเนี่ยโลกแห่งรอยร้าวเนาะนะครับก็ทำ quest ให้หมดปุ๊บพอทำปุ๊บนะทำปั๊บนะฮะเราก็จะเข้าแดนฮีโร่ได้แหละนะครับพอกดเข้ามาเนาะนี่เลยจะมีจะมีห้า map เนาะเหมือนที่เราเคยเล่น quest ในเรื่องเลยนะครับอืมในแต่ละ map เนี่ยนะครับอย่างตอนนี้ก็ที่เขากำลังจะตีกันนะครับนี่ก็จะเป็นของแดนฟูเลนเนาะนะครับก็รายละเอียดเนาะแต่ละแดนเนี่ยจะมีในเรื่องของนะครับเอฟเฟกต์พลังโจมตีเพิ่มนะนะครับก็คือเนี่ยอย่างอย่างแบบนี้เนาะฟูเลนนะถ้าเราใช้มอนหรือว่าใช้เกี่ยวกับธาตุลมเนาะนะครับเราจะตีแรงขึ้น damage แรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้รับ damage ลดลงนะนะครับพวก monster รวมถึง summoner เราด้วยนะครับนี่อย่างแบบนี้นะธาตุลมเนาะแบบนี้ธาตุแสงธาตุน้ำธาตุไฟนะก็เวลามาตีเนาะนะครับเดี๋ยวเข้ามาดันเนี้ยนะครับก็เลือก monster ตามธาตุนี้นะครับโอเคนะครับโดยเฉพาะ monster ที่เอามาตีนะครับไม่งั้นตีบอสมอนไม่เข้าแน่นอนนะครับอันนี้คือรายละเอียดของ damage ที่เขา buff ให้นะครับอ่าและทีนี้นะครับแล้วก็จะมี quest รายสัปดาห์เนาะอันเนี้ยจะเป็น quest อ่าอย่างอันแรกเนี่ยจะเป็นตีมอนทั่วไปใน map เนาะใน map นั้นๆนะนะครับเนี่ย ส่วนอันที่สองเนาะจะเป็นการตีเขาเรียก mini boss นะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยที่ไม่ใช่ขึ้นสัญลักษณ์หัวแดงเนี่ยนะครับ mini boss เนี่ยสามตัวแต่ละ map ก็จะมีประมาณสามตัวส่วนดูเรลินเนี่ยมีสี่ตัวเนาะนะครับเนี่ยแบบนี้เลยเนาะนะครับแล้วก็ quest ต่อไปก็คือตีบอสบาโฟเนาะก็คือบอสตามธาตุนั้นๆเนาะเนี่ยของ map เนี้ยนะครับซึ่งแต่ละตัวเนาะรวมถึง mini boss เนี่ยมีระยะเวลาของเขาในการเกิดเนาะนะครับอ่ะถ้าอย่างเป็น mini boss เนี่ยนะครับอืมอย่างที่เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะเอนะครับก็อันเนี้ยจะมีเวลาอยู่ที่ตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าสามชั่วโมงหรือยังไงนะนะครับแต่ว่านะครับ แต่ละแต่ละ map เนี่ยนะครับเกิดไม่พร้อมกัน mini boss เนี่ยนะครับซึ่งมีระยะเวลาการห่างการเกิดเนี่ยสมมติเอ่อของฟูเรนนะสามตัวเนี่ยเขาจะเกิดพร้อมกันใน map ครับอืมนี่เลยใน map นี้เนาะเดี๋ยวผมแปะแปะรูป ที่แบบว่า บอสบอส mini boss เนี่ยเกิดตรงไหนบ้างของ map นั้นๆเนาะซึ่งเขาจะเกิดที่เดิมตลอดนะครับอ่านะครับเดี๋ยวแปะไว้เนาะแปะไว้แปะไว้อ่ะนะครับเนี่ยสมมุติเขาเกิดที่เดิมใช่ไหม อืมไปไหนละ อ่า เออ นะเกิดที่เดิมปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บนะฮะเนี่ยซึ่งเราต้องฆ่าทั้งหมดสามตัวใช่ป่ะและใน map อ่ะแล้วเขาเกิดพร้อมกันเราไม่สามารถ ทำ quest ได้ครั้งเดียวใช่ไหมต้องรอสามรอบมีวิธีครับก็คือเนี่ยมีบอสสามตัวใช่ไหมเรา เราปาร์ตี้เพื่อนสามคนครับแล้วก็ยืน ยืน เนี่ยบอสตาม map เนี่ยเนี่ย เฝ้าเลยครับคนละตัวเนาะแล้วก็แตะพร้อมกันหรือว่าตีอ่ะตีเนาะนะครับอยู่อยู่แนวเดียวกันแล้วก็ตีบอสสามตัวพร้อมกันเนาะพอบอสตายสามตัวเนี่ย quest เนี่ยจะปลดล็อกเลยครับอืมไม่ต้องไปไล่ตีคนเดียวทีละครั้งทีละครั้งเนาะทีละรอบนะครับอืมแค่นี้ก็ปลดล็อกแล้วนะครับในเรื่องของเอ่อ quest อุ้ยไฟดับ <laughs> ในเรื่องของ ขนลุกเลยเรื่องของ เรื่องของ quest อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะนะครับเออเรื่องของ quest เนี่ยนะครับ mini boss เนาะต่อมาก็บอสบอส เรียกอะไรบอสวาโฟเนาะก็เนี่ยเกิดตามวันเลยนะครับเนี่ยเนี่ยสองวันเนี่ยอะไรเงี้ยนะสี่อันนี้กี่วันสี่วันนะอันเนี้ยต้องเฝ้านิดนึงนะเล็งกันนิดนึงนะครับ ซึ่ง quest เป็นหลัก quest รายสัปดาห์นะนะครับอืมอันนี้เนาะรีทุกสัปดาห์ก็คือของที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นของที่เอาไปอัพทำ rune เนาะเนี่ยอันนี้ก็ทำได้หลายอย่างเลยศิลาสวงสวรรค์เนี่ย ของเนี่ยเนี่ยด้ามข้ามขีดจำกัดนะให้ของดีอยู่นะรายสัปดาห์เนี่ยนะครับอืมแต่อย่างที่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็คือเนี่ยหนังนะนะครับหนังทนทานเนี่ยที่เอาไปเอาไป craft costume เนาะอย่างที่คลิปที่เคยทำก่อนนะครับเออด้านนี้คือเจ๋งมากๆนะครับเออแล้วก็ ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่ง มีอะไรไหมนะครับอืม ไม่มีแล้ว อีกวิธีหนึ่งคือการวิธีการแบบว่าคือปั๊มปั๊ม <laughs> ปั๊มหนังเนี่ยนะอันนี้ผมขอไม่พูดด้วยกันเพราะว่ามีผมทำคลิปไปแล้วนะครับก็ไปดูอีกคลิปได้เลยที่ทำชุดนะครับเออเป็นเป็นวิธีการทำชุดที่รวดเร็วที่สุดที่กิวผมทำเนาะนะครับเป็นเทคนิคการทำชุดนะครับอืม เนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยได้จากการตีบอสบอสบาโฟกับบอส mini boss เนี่ยนะครับซึ่ง mini boss เกิดได้เรื่อยๆเลยเนาะเอาไปแลกชุดที่เขาเคยขายในในในร้านค้าเนี่ยนะครับอืม เนี่ย อันนี้ครับ เนี่ย costume นะพวกเนี้ยนะครับ นะทีแรกผมก็คิดว่ายากนะแต่พอมาวิธีที่ผมทำกับเพื่อนในกิลเนี่ยโห นะ ไม่ยากไม่ยากเนี่ยผมได้มาแล้วนะเนี่ย ใช้ยี่สิบเศษอะไรเงี้ยนะครับก็ลองดูเนาะนะครับยังไงฝากกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยนะครับผมมีฝากไว้ประมาณนี้เนาะนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้เล่นกันเนาะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือมีข้อมูลอะไรอยากเสนอเพิ่มเติมนะอยากจะแชร์นะครับสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าผิดพลาดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขอประทานโทษด้วยเนาะสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกเนาะแล้วผมจะพิมพ์ ปักหมุดไว้แก้ไขไว้ให้นะครับยังไงวันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ไปไป
เฮ้ยดูป้าเกิดแล้วดูป้า
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ดูป้าดูป้า
เฮ้ยคนเยอะอยู่
อเลงชานั่นน่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะทำให้อเลงชานะคนน้อยอ่ะ
กี่หกนะ
สวยสวย
ใช่ใช่ใช่สี่สิบหกสี่สิบหก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเปิด map ได้เลยเปิดเปิดเปิด map สี่สิบหก
สิบหกนะ
สี่สิบหกครับ
ไปไปสี่สิบหกสี่สิบหก
กูมาทันกูมาทัน
ทันทันเหมือนกันทันเหมือนกัน
ปีโล่งๆเลยโล่งๆ
ไปไปไปตัวไหนก่อนตัวไหนก่อน
ไปตัวไหน
เฮ้ยซัดดูป้าดิดูป้าดิ
ตรงผมตรงผมตรง